วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แถลงข่าวชูศักยภาพ Eye Excellence Center และมิติการทำงานแบบไร้รอยต่อ รวดเร็ว ปลอดภัย ครบวงจร ตอบโจทย์ทุกปัญหาความซับซ้อนโรคของดวงตา โดยทางโรงพยาบาลมีจักษุแพทย์ชำนาญการในแต่ละด้าน รวมถึงแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขาในสถานที่ให้บริการเดียวกันได้อย่างครบวงจร และสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ พร้อมมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย จะเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพ และความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ที่ศูนย์จักษุโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ เรามีแพทย์เฉพาะทางของแผนกตาเนี่ยครบทุกสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางกระจกตา โรคของจอตา โรคของเปลือกตาเบ้าตา หรือว่าเส้นประสาทตานะคะ จริงๆมีอีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นเรานอกจากแพทย์แล้วเรายังมี บุคลากรทางการแพทย์อื่นๆนะคะ ทั้งพยาบาล ทั้งเจ้าหน้าที่เทคนิชเชียนที่ช่วยดูแล แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือครบครันในการดูแลผู้ป่วยเพื่อการวินิจฉัยที่แม่นยำแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะคะ แล้วเรายังมี การผ่าตัดการรักษาด้วยทุกวิธีการนะคะ เพื่อให้การรักษาดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยในแต่ละรายค่ะ ปัจจุบันแนวโน้มของปัญหาของตาเราก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าโรคที่พบบ่อยๆที่ต้องมีการรักษาเกิดขึ้นนะคะ สาเหตุของการมองไม่เห็นนะคะ ตาบอดหลักๆก็จะเป็นต้อกระจกนะคะ อันดับ2ตอนนี้ก็เป็นต้อหินนะคะ อันดับ3ก็เป็นโรคของจอประสาทตานะคะ อย่างไรก็ตามโรคอื่นๆก็มีความสำคัญหมดนะคะ โรคของกระจกตาก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักนะคะ แล้วก็เนื่องจากประชากรโลกเพิ่มขึ้น แล้วก็มีอายุยืนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีทั้งการใช้โทรศัพท์ทั้งใช้มือถือ นั้นโรคตาอื่นๆก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เช่นปัญหาของสายตา อย่างที่บอกค่ะ เด็กปัจจุบันสายตาสั้นมากขึ้นนะคะ คนอายุยืนมากขึ้นก็มีโรคของจอประสาทตาเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าแม้แต่ อาหารการกินทำให้คนมีโรคเช่นเบาหวานเพิ่มขึ้น ก็มีปัญหาของตาเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
ในการปลูกถ่ายกระจกตา ซึ่งก็คือการเปลี่ยน กระจกตาเหมือนกับการปลูกถ่ายอวัยวะอื่นๆทั่วๆไป มีทั้งชนิดที่ทำได้ทั่วๆไปนะคะ หมอกระจกตา และที่มันซับซ้อนคำว่าซับซ้อนแปลว่าอาจจะต้องร่วมกับการผ่าตัดต้อกระจกไปในตัวด้วย หรือกรณีที่ทำยากๆ เช่นการเปลี่ยนหรือปลูกถ่ายกระจกตาเฉพาะชั้น การปลูกถ่ายกระจกตาเฉพาะชั้นเนี่ยที่บำรุงราษฎร์เราทำได้เพราะอะไร เพราะว่าเครื่องมือในการที่จะตรวจ ว่าชั้นต่างๆที่เกิดมีพยาธิสภาพนั้นเนี่ยคือชั้นไหน นอกเหนือจากได้ทีมจักษุแพทย์ที่มีความสามารถแล้ว นอกจากนั้นการปลูกถ่ายกระจกตาเนี่ยเวลาทำผ่าตัดเนี่ยเรายังมีทีมอะค่ะเป็นคุณพยาบาลเป็นผู้ช่วยต่างๆเนี่ยซึ่งสามารถ ทำการผ่าตัดร่วมกับทางทีมแพทย์ได้อย่างดีด้วยทำให้การผ่าตัดหรือปลูกถ่ายกระจกตาที่ซับซ้อนเนี่ยทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ
เครับสำหรับสาขาเนี้ยก็จะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของโรคของเปลือกตาทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะมีไล่ตั้งแต่เปลือกตาผิดรูปผิดปกติเปลือกตาตก ผิวหนังเปลือกตาหย่อนนะครับพวกนี้แล้วก็โรค เนื้องอกของเปลือกตานะครับหรือว่าอุบัติเหตุของเปลือกตานะครับนอกเหนือจากเรื่องเปลือกตาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องท่อน้ำตาท่อน้ำตานี่ก็จะมีตั้งแต่ท่อน้ำตาอุดตันท่อน้ำตาเป็นหนองนะครับเนื้อมะเร็งเนื้องอกของท่อน้ำตาอุบัติเหตุฉีกขาดนะครับแล้วก็โรคของเบ้าตาก็ได้แก่โรค เนื้องอกของเบ้าตาหรือมะเร็งไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกแบบไม่ร้ายหรือร้ายนะฮะแล้วก็โรคตาโปนจากไทรอยด์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งอุบัติเหตุของเบ้าตาหรือรอบๆดวงตาเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติ ไม่ว่าจะเป็นโรคเปลือกตาทุกชนิดท่อน้ำตาทุกชนิดเปลือกตาทุกชนิดเนี่ยครับสามารถดูแลได้และดูแลได้อย่างเป็นระบบครับผมมีเคสเคสหนึ่งนะฮะน่าสนใจก็คือมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งก็ท่านก็อายุไม่มากนะครับแต่ว่าประสบอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ล้มคราวนี้หน้าเนี่ยเข้าไปกระแทกกับพื้นถนนกับเสาแล้วใบหน้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหักหมดเลยนะครับหน้าหักหมดเลยทั้งเบ้าตาขวาและซ้ายกระดูกโหนกแก้มแล้วก็จมูกหักหมดเลยคราวนี้คนไข้ก็ผ่าตัดที่ โรงพยาบาลใกล้ที่เกิดเหตุนะฮะมาหนึ่งครั้งก็คือซ่อมเฉพาะ เบ้าตากระดูกเบ้าตาเนี่ยจะเป็นเหมือนกรวยนะครับเขาก็ซ่อมมาเฉพาะขอบด้านนอกของกระดูกเบ้าตาคราวนี้ เบ้าตาข้างบนเนี่ยหักหมดเลยเบ้าตาเหมือนห้องห้องหนึ่งมันหักหมดเลยแล้วบอกว่าตาเนี่ยถอยไปข้างหลังประมาณเซนครึ่งแล้วตกไปอยู่ในโหนกแก้มทั้งสองข้างทีนี้พอมาถึงปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็กรอกตาไม่ได้ทั้งสองข้างเปลือกตาตกนะครับเปลือกตาด้านล่างผิดรูปทีนี้ก็ต้องตรวจใหม่เลยพอตรวจใหม่ปุ๊บเราก็ต้องทำเอ็กซเรย์เขาเรียก CT สแกนทั้งใบหน้าแต่ความยากความซับซ้อนก็คือมันหักทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย หมอตาที่ดูแลเปลือกตาเบ้าตาท่อน้ำตาคนเดียวเนี่ยไม่พอเราก็ต้องปรึกษาหมอเกี่ยวกับด้านกระดูกหน้านะฮะเราเรียกว่า maxillofacial นะครับซึ่งเป็น colleague ของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาผ่าตัดก็ต้องมาดูเอ็กซเรย์แล้วก็ผ่าตัดมาดูแล้วก็ตรวจคนไข้พร้อมกันนะครับบางครั้งมีอุบัติเหตุถึงสมองก็ต้องมีคุณหมอสมองเนี่ยนะฮะมาร่วมดูด้วยแล้วก็มีหมอไซนัสมาร่วมด้วยหมอฟันมาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูคนไข้ที่ complicate หรือซับซ้อนมากๆเนี่ยเราจะนั่งประชุมกันดูแลคนไข้เป็นทีมข้อดีของบำรุงราษฎร์ก็คือหมอแต่ละคนเนี่ยมีความสนิทกันนะครับมีความเคารพซึ่งกันและกันเวลาดูแลคนไข้เราก็จะเคารพความเห็นของแต่ละกันแล้วก็เลือก การรักษาหรือ choice การรักษาที่ดีที่สุดให้คนไข้นะครับพอเราประชุมเสร็จแล้วปุ๊บเราถึงจะวางแผนการรักษาแล้วก็ชี้แจงคนไข้ว่าข้อ1 2 3 4จะต้องทำยังไงบ้างอย่างเคสนี้เป็นตัวอย่างที่ยากเราก็ต้องเอา CT สแกนเนี่ยนะครับมาทำเป็นเขาเรียก rapid prototype เอามา ทำดิจิตอล3มิติ สามมิติของ digital printing นะฮะ เอ็กซเรย์กะโหลกเนี่ยออกมาเป็นรูปสามมิติเลย แล้วเราก็จะมาทำ study แล้วเราก็จะมาวางแผนว่าเราจะ ซ่อมกระดูกเบ้าตายังไงเคสนี้เราก็ถ้าเป็นกระดูกเบ้าตาแตกเล็กน้อยเนี่ยเราก็สามารถใช้กระดูกเบ้าตาเทียมแบบง่ายๆได้ แต่เคสนี้ซับซ้อนเราก็ต้องมีเทคโนโลยีมาช่วย เราก็ทำใช้เรียก PMMA เป็นกระดูกเบ้าตาเทียมเนี่ยนะฮะซึ่งต้องไปหล่อมาพิเศษเลย แล้วก็มา sterile แล้วก็มาผ่าตัด เคสนี้เนี่ยพอเข้าไปถึงห้องผ่าตัดเนี่ยมันก็จะต้องใช้เทคโนโลยีช่วยอีกอันนึงเรียกว่า Navigator System ซึ่งจะมีไม่กี่โรงนะครับในประเทศ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำเวลาที่เราเข้าไปในห้องผ่าตัด เราเข้าไปถึงเส้นประสาทตาหรือยัง เข้าไปถึงสมองหรือยังเวลา approach จากทางด้านเบ้าตานั้นก็ทำให้เวลาเราวาง implant หรือกระดูกเบ้าตาเทียมที่เสริมลูกตาที่หล่นเข้าไปอยู่ในไซนัสเนี่ยนะครับให้มัน มั่นคงแล้วก็ แม่นยำฮะพอเคสนี้เนี่ยบอกว่าเราใช้เวลาทำเป็นทีมแพทย์นะครับประมาณ 4 คน แล้วก็ไปทำใช้เวลาถึง 11 ชั่วโมง แล้วทำสองข้างเลย ก็ทำถึงเช้าเลย เพราะฉะนั้นแต่ว่าโชคดีคือผลลัพธ์ของการผ่าตัดเนี่ยเราสามารถดึงตำแหน่งของลูกตาเนี่ยกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ปกติได้จากที่ลูกตาเนี่ยหล่นไปประมาณเซนครึ่ง และเปลือกตาก็กลับมาอยู่ที่เดิม การกรอกตาก็กลับมาได้เกือบปกตินั้นถ้าเกิดสามารถที่จะให้การวินิจฉัยและการรักษาได้อย่างแก้ไขเรื่องซับซ้อนเนี่ยได้ ก็สามารถดึงให้คนไข้เนี่ยกลับมาชีวิตเป็นปกติ มีคุณภาพชีวิตที่เป็นปกติได้ครับ